เดี๋ยวเดี๋ยวใครโห่ครับผมเมื่อกี้ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะเจ้า ด้านบนทักทายกันหน่อยครับผม ส่งเสียงกรี๊ดได้นะจ๊ะ ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ด้านหน้านี้ ฉันแค่เธอคนอย่างเธอ มันเอาแต่เธอไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งเพราะเธอนั้นขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no เสียงหน่อยแล้วลำปางจ๋า คนหน้าตาอย่างฉันมันมาต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัวอยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูแม้ว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป ก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ทุกคนพร้อมกันฉันแค่ชอบคน มันเอาแต่เธอไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งเพราะเธอนั้นขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no บันไดถึงกับหยุดเลื่อนกันเลยทีเดียว จะเอาไงกันดีแลกับหัวใจเอาไงกันดีแลกับความรักให้ทำยังไงใจมันคิดหนักแพ้เต็มเต็ม ก็ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอทุกคนฉันแค่เธอคนอย่างเธอ มันเอาแต่เธอไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งเพราะเธอนั้นขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no หัวใจจะเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอเธอไม่ใจมันก็คิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงลงหลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณนะเจ้า โอ้ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมขอเสียงต้อนรับตั้มวราวุธหน่อยครับผม สามารถเป็นศิลปินได้และเป็น เอ็ม ซี ได้ในตัวนะฮะขอเสียงต้อนรับให้ตัวเองได้ด้วยตรงนี้นะฮะสวัสดีนะครับผมคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะโอ้โหวันนี้มากันเยอะมากเลยนะฮะอุดหนุน Sabina ไปยังฮะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยข้างหน้าตอนผมมา ตัวละร้อยบาทได้กันไปบ้างยังฮะ ยังไม่ได้เลยเหรอ มาไม่ทันใช่ไหมนี่ตั้งใจมาดูผมหรือเปล่าครับโอ้โหดีมากเลยครับ จะไม่เสียความตั้งใจถ้ามาแล้วต้องเต้นกันด้วยนะวันนี้นะ วันนี้นี่ต้องบอกเลยว่า Sabina นะครับผมไปงานมาหลายที่มากๆเขาเรียกว่าแบบว่ามีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกวันนี้เป็น perfect bar สำหรับคนเขาเรียกว่าของเหลือของเยอะ ใครที่รู้สึกว่ามีของเหลือของเยอะนะครับผม แม่ผมนี่เป็นตัวอย่างเลยทุกวันนี้ปีกออกด้านข้างเลยฮะ อีกนิดอีกนิดนึงนี่บินได้แล้วแม่ผมต้องจัด perfect bar ให้ซะหน่อยถามว่าเอ๊ะทำไมตั้มเป็นผู้ชายทำไมมางานเสื้อในฮะทำไมมางานของผู้หญิงแบบนี้จริงๆแล้วตั้มแต่งหญิงบ่อยมาก ใครเคยดูสีโพธิ์ดำบ้างฮะ โอ้ยคนลำปางรสนิยมดีเหลือเกิน ดูสีโพธิ์ดำแล้วผมจะแต่งหญิงบ่อยมากๆนะฮะตั้มคุกคีกับเสื้อในมากนะฮะไม่ใช่ว่าวิ่งราวเอาตามไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่โรคจิตอย่างนั้นคือใส่คือใส่เองจริงๆนะครับแล้วก็เป็นคนค่อนข้างมีเนื้อเหมือนกันนะฮะอ้วนนั่นแหละฮะ มีความปริบ้างนะครับ Perfect Bar นี่น่าจะเหมาะสมนะสำหรับคนที่มีของเยอะมีใครมั่นใจว่าตัวเองแบบว่าเบอร์หึ่มบ้างฮะ คนอืมคนลำปางเขาไม่ค่อยกล้าเมื่อกี้เจอผู้พี่ที่ทำงานเขาบอกคนลำปางเป็นคนขี้อายนะจริงป่ะฮะ จริงเหรอ คือเต้นได้ไหม คือสามารถโบกมือตอบคำถามกับผมตอบโต้กันได้ไม่อายใช่ป่ะ ได้นะครับผมอย่ายืนกันนิ่งขนาดนั้นสิครับ ผมนึกว่ายืนรอเออบันไดเลื่อนติด <laughs> เราจะลงกันเอาล่ะวันนี้มีเพลงสนุกๆมากมายนะครับผมมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันได้เต้นกันนะฮะเพลงต่อไปนี้มีเพลงชื่อว่าคนใจง่ายครับผม ทุกคน เอาให้บันไดเลื่อนพังกันไปเลย ทางนี้ทางซ้ายโอ้โหคุณพี่เส้นเดี๋ยวออกจะเต็มมาแล้วไม่ต้องอายลำปางไม่ต้องอายด้านขวาอย่ายอมค่ะเฮ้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  ด้านบน เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ทางนี้ก่อน ชื่อใจเธอจำได้ชื่อใจเธอจำได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดีเฮ้ย บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไงขอมือหน่อยอย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงยังไง อย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้เธอตลอดฉันเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ยกมือขึ้นมาเลิก ทุกคนมันใจง่ายอ่ะก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาเธอสั้นๆอ่ะจะรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปทุกคนอย่าทำให้ ยังไงรักมันไปหนึ่งที่หนึ่ง อย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้เธอตลอดฉันเผลอไปก่อนแต่เธอจะว่ายังไง เฮ้เฮ้เฮ้ อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไงยังไง อย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดฉันเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงเดินไปแต่ทุกคน อีกมือหนึ่งถือธงอีกมือหนึ่งเซิร์ฟได้นะจ๊ะที่รักเฮ้เฮ้ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยครับผม ขอบคุณที่ยืนให้กำลังใจในการเต้นของเรา โอ้โหนี่เพลงที่สองพันไปหอบแล้วจริงๆนะฮะ หลายคนมองว่า อ่าขอบคุณนะฮะ หลายคนบอกว่าอุ้ยตั้มวราวุธเต้นขนาดนี้เป็นตุ๊ดหรือเปล่า ใครคิดพูดนี่ฮะใครคิด ใครพูดในใจฮะ เอาจริงๆใครคิดว่าผมเป็นบ้างขอเสียงนะฮะ
มีความไม่มั่นใจถึงคิดว่าผมเป็นผมก็ว่าอะไรไม่ได้หรอกครับผม นะฮะเพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้จริงๆกับการกระทำทุกวันนี้ในจอทีวี นะครับเอาล่ะ เพลงต่อไปนี้เตรียมมานะฮะเพื่อ นี่เลย Perfect Bar เลยฮะ วัดหน้าอกกันไปเลย เป็นการสะบัดอกขั้นรุนแรงมากๆเพลงนี้ มันมีท่าอยู่เดอะสตาร์ที่เขาจะใช้กันบ่อยมากเพลงนี้ท่าเต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ ผมเลือกมาเพราะว่าคนที่ใส่ Perfect Bar มานี่ต้องไม่ล้นทะลักแน่ๆจังหวะสะบัดปั๊บต้องอยู่ตัว เออต้องอยู่ตัวแน่ๆเป็นเพลงอะไรไปฟังเลยฮะ ทุกคน ถ้าอยากทำตามทำได้นะครับผม เฮ้ย มาเลยข้างบนมีไหมจ๊ะ เฮ้เฮ้ ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นะแม่นางรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจร้าวรอน เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหนทำไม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  เฮ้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  รูปประพันธ์สันธานหน้าของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเมื่อเสือซ่อนลายถ้าเจอเจอที่ไหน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  สะบัดอกกันไปทุกคน อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเลรวนเรือลาย บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเจอที่ไหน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  อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเล รวนเรือลาย บอกให้รู้ว่าอันตรายที่เจอเธอที่ไหนข้างบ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 น อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล เฮ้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  โอ้ย บอกตรงว่าเต้นเต็มที่เต้นจนเกงในเข้าวินแล้วตอนนี้ บอก Sabina ไปแล้วว่าให้ทำเกงในผู้ชายบ้าง เอาที่มันไม่เข้าวินเรา ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตดึงนะครับทุกคนสนใจอย่างอื่นกันก่อน นะฮะไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ตอนนี้ บอกทุกคนตรงนี้บางทีมันไม่ใช่ท่าเต้นครับที่เราแบบ มันไม่ใช่ท่าเต้นครับมันเป็นการแบบว่าเอ้ยบิดให้ได้ส่วนของเรานิดนึง นะฮะ เอาล่ะดูสิครับมาถึงเพลงสุดท้ายได้อย่างไรรวดเร็วมากๆทุกคนว่าเร็วไหมฮะ เร็วสิครับผมไม่เต้นกันเลยนะฮะ กลัวบันไดเลื่อนพังเหรอครับผม ห้างเขาแข็งแรงเขาอยู่มานานเขาไม่ต้องกลัวนะฮะทุกคนเพลงสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนนะครับผมเต้นกันข้างหน้าพื้นพื้นที่เหลือเยอะนะ นั่งทำไมครับเนี่ยตรงเนี้ย ฮะ โอ้ยได้เป็นอัลบั้มแล้วมั้งถ่ายรูปเนี่ยตั้งแต่เพลงแรกจนจะเพลงสุดท้ายแล้ว คุณแม่ข้างบนนะครับผม จังหวะเต้นกับคุณแม่เมื่อกี้กลัวคุณแม่หัวใจวายมาก เราก็เต้นแรงคุณแม่ก็ เหมือนตีปิงปองไปแล้วคุณแม่เก็บลูกไม่ได้ตีกลับคุณแม่ก็ สุดยอดน่ารักมากเลยครับผม น่ารักนะคุณแม่อายุเท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบสอง คุณแม่พูดไม่ได้หรอหรือว่า <laughs> ล้อเล่นนะคุณแม่อ๋อเดี๋ยวฟันหลุดใส่หัวผม โอเคคุณแม่รู้เรื่อง อันนี้รู้เรื่องครับคุณแม่ ฮะ เดี๋ยวอันนั้น อันนี้ผมหูตึงหรือว่าอะไร คุณแม่จัด Perfect Bar สักตัวไหมคุณแม่ เอาไว้โกยไงคุณแม่นี่โกยเข้า ฮะคุณแม่ไม่ใส่อะไรป่ะใส่มาไม่เร็วนะ ฮะ อย่าคุณแม่อย่าเปิด วันนี้สนุกไหมวันนี้คุณแม่สนุกไหม สนุกคุณแม่เต้นได้ไหม เต้นไม่ได้เหรอไม่เป็นไรคุณแม่ยืนแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว โอเคถือว่าประทับใจนะคุณแม่เพลงสุดท้ายเพลงต่อไปนะครับผมอย่ากินแรงคุณแม่นะฮะทุกคนช่วยกันเต้นนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม มีไหมสายย่อทั้งหลาย โอ้โหกลัวเป้าเกงขาดมากเลย เชื่อ มีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วอันเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆทุกคนพร้อมกันว่าการุ และจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดทุกคนจะ หลับตา ดีมากไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังสุดยอดอ่ะ ก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยน่ารักจริงๆเธอคิดยังไง คิดยังไงจ๊ะที่รัก น่ารักมากขอเสียงให้หน่อยครับผม เชื่อฮะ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  มือซ้ายมาแล้ว เชื่อฮะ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  เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็ มีแฟนยัง ดีมากแต่ก็นะเกินห้ามใจให้รักมากกว่า ห้ามต่อไปอันเดียวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมายโยกหน่อยการุ ฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ ผมนิดนึงนะ หลับตาลงไปแต่มาหาเธอที่ชาติมากกว่าเธอว่าคิดถึงเธออยู่มันก็ฟังเธอมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังว่าใจถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย เธอคิดยังไง คิดยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้โห
โหจบเร็วเหลือเกินเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ขออนุญาตซับหน้านิดนึงนะคะเออ
เอาซับเลยครับพี่
ซับมาตั้งหลายครั้งแล้วเนาะอืมแต่ก็ยังฟินเหมือนกันนะทุกครั้งเลย
ครับผม เหรอ
เออ
ผมว่าซับมาหลายครั้งเราต้องพัฒนากันแล้วแหละ
ไอ้อะพัฒนาไงคะ
พัฒนาเป็นเอาผ้าเช็ดหน้ามาบ้างเปลี่ยนจากทิชชู่
อ๋อโอเคแต่เดี๋ยว
ฮ่า
เดี๋ยวให้ให้เวลาพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งพร้อมกับดึงกางเกงชั้นในออกจากวินด้วย
ผมผมได้จัดเรียบร้อยแล้วไม่เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว
ท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้เมื่อกี้
ถ้าเมื่อกี้เนี้ยแอบเห็นนะแฟนคลับด้านหน้าเนี้ย เหมือนแบบลุ้นน่ะ
ลุ้นลุ้นว่าทำไม
ลุ้น ให้เป้าแตก
โอ้ย ครับ
ย่อย่อลงไปเมื่อกี้นี้แบบว่าอารมณ์ถ้าถ้าเป้าแตกตอนนั้นนี่งานนี้จะเป็นงานช้างเลยนะคะคุณ
ครับ อาอาจจะเป็นงานหนอนชาเขียวก็ได้ผม อาจจะไม่ถึงช้างนะฮะ
โถถ่อมตัวซะด้วย
ฮะ
โอเคก็สนุกสนานกันไปเนาะ
สนุกสนานมากๆครับผม
สนุกแล้วยิ่งคุณแม่
นี่บอกเลยนะว่าผมมางานลำปางหลายครั้งมากนะ
เอาเหรอ
ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่นี่น่ารักมากคือให้ความร่วมมือเยอะที่สุดแล้วนะ
ค่ะ อ๋อ
คือคือเราหันไปทางไหนทุกคนตอบรับกับเต้นกับเราด้วยนะ
อ่านิดๆหน่อยๆก็ยังถือว่าแบบได้โยกย้ายนะ
น่ารักเพราะแต่ก่อนผมเคยมาลำปางต้องบอกเลยยืนนิ่งมากๆผมไม่รู้ว่าเขามารอรถขึ้นรถทัวร์กันหรือเปล่า
นิ่งเลย นั่นไงรถมารับแล้ว
คือ เออยืนยืนนิ่งแล้วแบบเราก็พูดไปแล้วเขาก็
เขาเขินเขาบอกว่าเขาบอกว่าคนภาคเหนือมันจะเขินอาย
เขาก็เขินไง ใช่เขาว่าถนัดตะตอนยอนเออ
เออตอนจะ อ่าแต่เมื่อกี้นี้ไม่ไม่ตันยอนนะ
ที่นี่น่ารัก ไม่ต่อนยอนไม่ต่อนยอนคุณขนาดคุณแม่ยังไม่ต่อนยอนเลย
อ่ามีจะเปิดเสื้อโชว์
เออ คุณแม่ผมร้องเพลงอะไรไม่รู้แต่คุณแม่เต้นติงนางตลอดเลย
ยังไงคะ เขายกนิ้วให้เขาเยี่ยมเขาเยี่ยมแต่ว่าเขาชื่นชอบซับอีกหน่อยไหมคะ
เออยกนิ้วให้เออ ได้จ้ะ
รู้สึกว่าเหงื่อไหลออกมาเหมือนอาบน้ำเลยเต็มที่ทุกครั้งที่มาบนเวทีซาบีน่าของเราจริงๆ
ครับ ครับผม
เนาะและครั้งนี้นะคะบอกว่าเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว
ครับเคยมาลำปางนะฮะเคยมาหลาย
อืมเคยมาลำปางหลายครั้งแล้วก็ร่วมงานกับซาบีน่าหลายครั้งแล้วอยาก
ครับโอ้โหกับซาบีน่าเยอะมาก
ขออนุญาตนะคะพอดีกระดาษทิชชู่ติดนะคะ
โอ้ ย
อันนี้มันเป็นงานนะคะอย่าว่ากันนะคะมันเป็นงานนะคะ
ที่นุ่มก็ไม่รู้ว่าทิชชู่หรือมือพี่เอง ว่าจริงๆครับ
บ้านะโอเค
ครับผม
วันนี้เรามากันในธีมแบบ perfect bar
ใช่ Perfect Bar
อ่ะคนมีของ
คนมีของพี่มีไหมของ
มีแต่ก็ก็ไม่ค่อยเยอะอ่ะ
นี่
มีนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับผม
อยากถามสาวๆเหมือนกันด้านล่างอยากเห็นของของวราไหม เอ้ย
อ่าถ้าถ้าของผมมียกตั้งแต่พุงไหมครับพี่คือยกยกขึ้นเลย
มา กระชับแบบกระชับเขาบอกว่าวันนี้เราเป็นธีมของคนมีของก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสาวๆทุกคนก็มีของของตัวเองแหละ
เออ อืม แต่บางทีมันเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะพี่เนาะ
ใช่
จังหวะถ้าเต้นแบบเมื่อกี้แบบหลุดทั้งยวงแล้วเมื่อกี้นะไม่ได้นะ
ถ้าไม่ใส่ซาบีน่าไงเหมือนที่คุณเต้นท่าเมื่อกี้นี้โอ้โหท่าคุณได้มากอรรถรสมากๆ
ถูกต้องถูกต้อง ครับผม
เพราะปกติก็เคยใส่ชุดในเป็นประจำใช่ไหมคะ
เออเป็นประจำครับผม
ใส่ใส่แบบในหน้าที่
ในหน้าที่ครับผมในหน้าที่
แล้วนอกนอกนอกงานเคยใส่ไหม
อ่าก็ใส่บ้างตอนกลับบ้านจะบ้าเหรอไม่เคยสิฮะ
โถไม่หลุดเลย
ทำงานอย่างเดียวพอ
มีลูกค้าเมื่อกี้ลูกค้าเมื่อกี้ด้านหลังอันนี้เรื่องจริงนะเขาบอกว่าเฮ้ยใช่ป่าว
เหรอ ใช่
ใช่ป่าว
ผมใช่หรือเปล่าเป็นเกย์หรือเปล่า
ใช่ ประมาณนี้
บอกให้มาดูข้างหน้า
ฮะ
เนี่ยคุณพี่ด้านหลังแปลกเหมือนกันนะดูโชว์ดูแต่ตูดผมนะนะ
ทำไม ก็คุณบอกว่าเข้าวินน่ะเขาก็เลยเล็งดู
สนุก เออสนุกอะไรกับการเต้นตรงนี้ของผมเออไม่มาดูกันข้างหน้าเหลือที่เหลือเยอะแยะ
เขาอาจจะหาเทคนิคในการผ่อนคลายวินไง
ใช่ไหมคือในใจเขาช่วยลึกออกมาทีออกมาทีอย่างเงี้ยเนาะ
เขาลุ้นเขาลุ้นที่คน
ลุ้นลุ้น
อ่ะวันนี้เนี่ยเป็นธีมของคนมีของดังนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเผยของของตัวเองออกมาอ่าโดย
ครับ จะบ้าเหรอจริงปะเนี่ย
จริงแต่ว่า
เฮ้ยพุทธ
แต่ว่าเป็นการแต่งกายเป็นการแต่งกายแทน
ไม่ได้ยกออกมาอย่างนั้นเอ้ย
ไม่เอา ไม่ได้ขนาดนั้นก็คือคนมีของก็หมายถึงของหลายๆอย่างก็ได้ไงอ่าการแต่งตัวสไตล์นู่นนี่นั่นอ่าดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะขออาสาสมัครขึ้นมาด้านบนเวทีสี่คน
ใจไม่ดี ครับผม อ่า สี่คนคือแต่งตัวมีสไตล์
สี่คน อ่าขอคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ใครมั่นใจขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ขอขอแฟนคลับสองคนละกันแล้วก็ขอชาวลำปางสักสองคน
อาชาวลำปางจ๋าใครรู้สึกว่ามั่นใจกับสไตล์การแต่งตัวของตัวเอง
มาเร็วมาเร็วมีของรางวัลใหญ่ให้มา
สองคน สองคน
มาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ